ครับเอ่อวันนี้ทางสทสามนะครับเอ่ออันนี้เขตของจังหวัดอุดรเมืองอุดรนะได้ร่วมกับทางตำรวจภูธรจังหวัดอุดรกองสืบแล้วก็ทางกองกำกับการหนึ่งสทหนึ่งได้มาตรวจพบว่ามีการขายทางอ่าอันนี้เขาเรียกลาซาด้านะลาซาด้าแล้วก็เป็นคนจีนซึ่งพูดไทยไม่ได้ต้องอาศัยล่าม ถามวิธีการขายเขายังไงครับวิธีการขายอ่าเช่นว่าจะขายเนี่ยทำยังไง
อ๋อ你你说呃
เนี่ย
哪里开哪里关
ใช้ภาษาอะไรเอ่ย ในการขายใช้ภาษาอะไร
ภาษาไทยแล้วก็เขาก็จะแปลโทรศัพท์ว่าเออมันเป็นจีนอะไร
เอาลองลองถามที่ครับเวลาขายขายยังไง
มันมันลงระบบไว้แล้วใช่ไหมคะว่าของอันนี้เป็นอะไรแล้วก็ราคา
ไม่ได้ไลฟ์สด
ไม่ได้ไลฟ์สด
ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับเป็นการขาย
คือมันมีสินค้าในร้านแล้วเราไม่ได้ทำอะไรเหมือนมันมีลูกค้าถามเราอาจจะตอบลูกค้าในคอมเมนต์ข้อความแล้วก็ลูกค้าสั่งมีออเดอร์เขาก็ปริ้นออเดอร์แล้วก็ติดแพ็คใส่กล่องแล้วก็มีขนส่งมารับไปค่ะ
อืม อ๋อ อ๋ออันนี้ไม่ได้เป็นการไลฟ์สดแต่เป็นการเอาของเนี่ยไว้ในที่ยี่ห้อของแพลตฟอร์มนี้
ไม่ได้มีไลฟ์สดขาย ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอ่าหูฟังโทรศัพท์หรือว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์ทั้งหมดเครื่องเสียงนะครับเป็นการที่ใครสั่งก็สั่งที่นี่และที่นี่มีหน้าที่ออเดอร์ส่งไป
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็เอ่อ
อันนี้เป็นล่ามนะครับเป็นล่ามก็ล่ามให้เราฟังอันนี้ก็คือผู้ต้องหาซึ่งเป็นคนจีนพูดไทยไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวตรวจสอบเรื่องใบการนำพาสปอร์ตอีกทีหนึ่งขอบคุณครับ ครับวันนี้เราโดยสทสามกองกำกับการหนึ่งสทสามมาที่อุดรนะครับก็มีการตรวจสอบนะครับซึ่งเรามา casing มีการขายของหลบหนีภาษีนะครับจากชาว ผู้ต้องหานะครับเป็นชาวต่างชาตินะครับ ซึ่งพูดไทยไม่ได้นะครับตรวจสอบแล้วนะครับ อาจจะต้องร่วมกันดูเรื่องพาสปอร์ตอีกทีเนาะว่าเข้ามาถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งขณะนี้กำลังตรวจสอบพาสปอร์ตในส่วนเกี่ยวข้องต่อไปเรามากับทางภูธรจังหวัดนะครับ อุดรด้วยนะครับในส่วนนี้กองสืบนะกองสืบนะครับก็มาดูอุปกรณ์ตามนี้ครับนะครับเป็นส่วนใหญ่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้านี่เบากล่องเลยนะท่านไปซื้อนะครับแล้วก็มีการขายใน Lazada นะครับขายใน Lazada แล้วก็มีการเอ่อขายสายก็ออเดอร์ออกไปซึ่งของก็เต็ม เอ่อเป็นบ้านนะครับเป็นบ้านนะเป็นบ้านเป็นบ้านเช่านะครับเดี๋ยวดำเนินการตรวจสอบนะครับว่าหลบหนีภาษีมาทางช่องไหนอย่างไรมาที่เมืองอุดรได้อย่างไรซึ่งต้องขอบคุณทางผู้การด้วยนะครับผู้การอุดรแล้วก็ผู้กับโอ๊ตนะครับได้ติดตามเรื่องนี้มานะครับเป็นนโยบายของทางรัฐบาลด้วยในการที่กวาดล้างของหลบหนีภาษีนะครับ ส่วนใหญ่วันนี้จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าซะส่วนใหญ่นะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวก็ดำเนินการตรวจสอบแล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนเมืองอุดรต่อไปครับ